นี่คือน้ำปลาร้าแม่อีพิม
อ้าวเบิร์ดเป็นหยังคือเสาแท้
ที่คอยปลอบใจวันร้ายๆของพี่เบิร์ด
ของงานนะครับป้า
จากป้าแอน
เศร้าเครียดเศร้าเครียดเด้อเดี๋ยวให้คนซ่าจักหน่อยก่อนเดี๋ยวป้าสิมานั่งกินน้ำเด้อ
ที่ใส่ใจวันสำคัญของน้องน้ำ
พิมพ์ลองท้องก่อนนะลูก
โอ้ไม่เอาค่ะแม่จะอ่านหนังสือ
โอ้คำหนึ่งนะยังไม่ได้ทานอะไรเลย
ที่ห่วงใยไม่ว่าวันนี้ของพี่เล็ก
อันนี้ไปกินด้วย เดี๋ยว
จะหนักแค่ไหน
อันนี้ด้วย
รู้ใจแม่จริงเลย
อย่าลืมพักกินข้าวบ้างนะ
ไม่ต้องห่วงไม่ลืมหรอกจ้ะ
นี่คือน้ำปลาร้าที่พร้อมปรุงรสความสุข ให้ทุกๆคนในทุกๆวันของชีวิต นี่คือน้ำปลาร้าของแม่อีพิมค่ะ